ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้อยู่ในเกม Minecraft วันนี้ผมจะมาแจก add-on กันครับ add-on ในคลิปนี้ก็จะเป็นทางด้านของนิยายไซไฟนะครับพวก มังกรพวกอะไรประมาณนี้ครับก็ชื่อ add-on ก็ Ice and Fire นะครับแต่ก่อนที่เราไปรับชมวิดีโอของผมนั้นก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับถ้าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามนะเอาล่ะไปเริ่มคลิปกันเลยแล้วกันทางด้านของ add-on นี้ก็จะมีแบบอาวุธให้เลือกหลากหลายเลยนะก็มีแบบ ดาบทองแดงใช่ปะเนี่ย น่าจะใช่แหละมั้งเกาะชุดเกาะก็พวกนี้ก็มีเยอะเลยล่ะ เนี่ยเกาะบางชุดเกาะก็เดี๋ยวลองใส่ให้ดูก่อนนะ คืบเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้ ซึ่งชุดเกาะก็ดีไปแต่ละอันนะก็อาจจะรีวิวไม่หมดนะเฮ้ยตัวอะไรวะนั่นน่ะ ผมขอลองยิงคุณได้ไหมโอ้ยิงไม่ได้หรอกอันนี้มันมีคำว่าขี่ถ้ากดค้างมันจะไม่ได้ มา ไม่คุณ NBC ครับคุณเป็นคน ไม่ได้กดซื้อของครับ ปิ้ว เชิญนัดเดียวตายอ่ะโอ้โหโคตรแรงเลยครับโคตรแรงโคตรแรง เอาล่ะผมจะรีวิวแค่ประมาณ20ตัวแล้วกันตัวแรกก็มันเป็นไข่สีฟ้านะ โอ้มังกรน้ำแข็ง ว้าวมังกรน้ำแข็งนะครับ ว้าวมังกรน้ำแข็ง แล้วตัวนี้ตัวหยังครับมังกรน้ำแข็งแบบตัวเล็ก นี่น่าจะเป็น เขาเรียกว่าตัวอะไร มันน่าจะอยู่ในน้ำนะตัวนี้อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเฮ้ย Sea Serpent อ๋อตัวนี้ชื่อ Sea Serpent สินะ จำได้ละจำได้ละมา มีตัวเกิดแล้วเว้ยตัวนี้ โอ้ นี่มัน มังกรไฟนี่มังกรไฟ นี่ล่ะ ก็มังกรน่าจะมังกรไฟนะ นี่แหละครับ ทำไมไฟมันมีหลายสีจังครับช่วยบอกผมทีหน่อยได้ไหมโอ้นี่หมด โอ้โห โอ้คำรามใหญ่เลย นี่แหละครับ นี่ก็มังกรเหมือนกันนะครับแต่มันเวอร์ชั่นตัวใหญ่ขึ้นและนี่ล่ะ อ๋อไอนางเงือกเชียนี่ไอเชียนี่ เอาล่ะเซตถัดไปตัวนี้น่าจะเป็น Sea Serpent ตัวแบบสีม่วง อู้ใช่จริงๆด้วยตัวใหญ่ซะด้วยมาตัวนี้ล่ะ โอ้มดอีกแล้วว้าวมดอีกแล้ว อู้ มังกรบินได้ว้าวมันก็ไม่น่าตกใจนะมันก็บินได้ นี่มันอ๋อไอ้นี่ไอ้หนอนโง่ นี่นี่ล่ะ มดอีกแล้วแล้วตัวอย่างวะเนี่ย อ๋อ ม้าน้ำใช่ม้าน้ำแล้ว นี่มัน มีรูปมงกุฎอยู่บนหัว โอ้ โอ้ เชี่ย นินจา โอ้ วิ่งบนน้ำได้ โอ้ โอ้ เชี่ย เชี่ย มาจากเรื่องนารูโตะหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ มังกรอย่ามาบังซีนสิ ตัวหยังวะเนี่ย โอ้ มดอีกแล้ว โอ้ มด skin แบบ bug ชิบหายเลย โอ้ มดแบบ bug หนวดมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย มังกร อะไรวะ ไม่รู้ดิ สองตัวสุดท้ายนะครับ สองตัวสุดท้าย โอ้ ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรวะ เป็นอินทรีผสมตัวอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ โอ้ อินทรีผสมม้า มันคืออะไรก็ช่วยบอกผมด้วยแล้วกัน มาตัวต่อไปน่า เอ้า อะไรวะ เมื่อกี้มองไม่ทันอ่ะ ดูใหม่สิ เอ้า โอ้ โอ้ อย่างเท่เลยว่ะ โคตรเท่เลยครับ โอ้โห มังกรอะไรวะเนี่ย แต่มันเท่ดีนะ เรามาดูทางด้านอาวุธกันบ้าง ก็จะมี damage 6 damage 10 แล้วก็ damage 12 มีหลายอย่างเลย เนี่ย อันเด่นๆเนี่ย damage พวกนี้อาวุธสายฟ้าอะไรสักอย่างนี่แหละเนี่ย ผมจะหยิบมาใช้แล้วกัน สวัสดีครับ ขอทดสอบหน่อยครับ ไม่เกิดเชี่ยอะไรขึ้นเลย โอ้ ติดไฟ โอ้ ฟ้าผ่าแล้วก็ติดไฟ ประคน NPC นะจะต้อง มาเป็นตัวทดลองของเราอีกแล้วนะ เชี่ยแหลกเกิน โอ้โห วางได้ไหมเนี่ย โอเค มาถึงเวลาทดสอบแล้ว โอ้ มีการตีช้านะครับ ตีช้าแล้วก็ติดสถานะพิษอะไรสักอย่างนี่แหละ ใครที่จะโหลด add-on นี้ก็แนะนำให้ แรม 3 ขึ้นไปนี่แหละ ไม่งั้นมันจะ lag หรือไม่ก็ปรับภาพให้มัน random ให้มันไม่มีแสงและเงาแบบ ให้มันไม่มีแสงและเงาแบบนี้นะ มันภาพแบบ จืดลงอะไรประมาณนี้ เอาล่ะดาบสายฟ้า โอ้โห เป็นแม่มดเลยเหรอครับ มดเลย เป็นแม่มดเลย แล้วนี่แหละ โอ้ แหลกอีกแล้ว มาดาบน้ำแข็งครับ โอ้โห ตีติดน้ำแข็งครับ โอ้โห ติดสโลว์ ตาย ตาย โง่ ตาย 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 ไม่ต้องเกิดใหม่หรอก ตาย เอาล่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน ชอบกดไลค์ แล้วก็ใช่ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมนะ ไม่ชอบก็ กด dislike ได้นะครับ